ก็สวัสดีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้ พี่ก็มีไก่เหลือจากเราต้ม ต้มซุปต้มไก่นะคะ พี่ก็จะเอามาคั่วกลิ้งนี่ จ้า อันนี้ก็เนาะใช้ดูพริกแกงนะคะ พริกแกงก็จะมีพริก มีกระเทียม มีขมิ้น มีตะไคร้ มีพริกไทยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นเครื่องกันเลยจ้า นี่เลยจ้า พริกแกงเราก็จะมีกะปินิดนึงนะคะ นี่เลยจ้า คำจะมาใส่พริกแกงกันเลย นี่ เป็นคั่วกลิ้งไก่นะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ มาใส่ไก่กันเลย หอมมาก หอมพริกแกงนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ พี่ก็รอให้น้ำแห้งนะคะ ก็ปิดฝา ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง รอให้น้ำงวดนะจ๊ะ มาใส่เครื่องปรุงกันก่อนเลยนะคะ เพราะกว่าน้ำจะแห้งก็อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง นี่เกลือนะคะ เกลือจ้า น้ำปลาค่ะ อันนี้เราชิมเอานะคะ เราเอารสไหน แล้วก็เราจะมีผงวิเศษนะจ๊ะ ก็คือเป็นผงชูรสนะคะ นี่เลยจ้ะ ผงชูรส เราก็จะรอให้น้ำแห้งนะคะ ก็จะเป็นคั่วกลิ้ง นี่เลยจ้ะ แกงคั่วเราก็เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ เสร็จพร้อมกินนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คนที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ